วิวน้องเต๋อโอ้น้องวิวน้องเต๋อเออถูกเนาะ
ถูก
เออน้องวิวน้องเต๋อแล้วมีน้องอะไรอีก
น้องแนน
น้องแนน น้องวิวน้องเต๋อน้องแนน
ยืมจักรยานไปออกไป
น้องอะไรอีกคะ
น้องดา
อะ
หมด
หมด แล้วก็ อันนี้น้องแอน
เมื่อวานเนี่ยค่ะซื้อซาไข่มุก
เอาเลย
มาที่นี่นะเข้ากินคำหนึ่ง
มาเอามาช่วยกันกิน
วันนี้หันย่าเราเป็นผู้กิน
เออนั่นเอาไปขีดขีดเอา
ตาเลือกเอาเฮากินเอง
วันนี้เรามีแม่ครัวสุดยอดมาจากซีโกนะวันนี้
เอาแบ่งกันกิน เอามาแบ่งกันกินก็เลยกินก็คือว่ามันทิมแล้วก็ไม่เคยเนาะ
ลูกสะใภ้ย่าชิ นะน้อง แม่ชิ
คือมาแล้วมันละทิมตลอดมันไม่เคย
นะวันนี้
ว่า
กินนะ
เอาเก็บเอาของ
มันนับมาโล
แป๊บเดียวเพื่อนทำกับข้าวไม่นาน
ก็มันเอามามันไม่เคยกิน
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
พี่แอนมันขับง่ายไหมคะรถน่ะ
ครับเลยครับผม <laughs> อย่าบอกนะว่าเสียใจเรียกว่า
โอ้ยเป็นยี่ดอกขึ้
เป็นครับเลย
นขับรถ โอ้ยจักรยานไหล
ยางขึ้นไปแล้วขี่รถสกูตเตอร์เฮาลงมา
ถอยเบิ้งเอาต้องถอยเบิ้ง
ลุงเขารู้ไหมอะถอยตรงไหนอะ
โอ้ยข่อยขี้จะพูดแล้วเขาป้าพูดแล้วข่อยขี้จะ
อ่ะ เตอร์มาแล้วขนมพี่แอนใครจะขี่มา
ถอยเบิ้งยี่บ่ล่ะ
ป้าไทยบ้านอะถอยขี่ขาขี่ไม่เป็น
ทิ้งไว้เหรอ
เอาขีดขีดบ่
เปิดไฟแน่เปิดไฟ เออ
ค่อยก็ขี่ไม่เป็นพี่เดียว
นั่นเห็นไหมเอ็นอะขี่เป็นนั่นน่ะ
ค่อยขี่ที่ไรจะเข้าป่าทุกที
ป้าไทยบ้านอะหมุนอย่างนี้เลยแอะแอะแอะ
ค่อย เข้าป่าไปแล้วค่อย
ขี่ของลุงจิมอ่ะลุงจิมให้ขี่อะเนาะ
นี่ เข้าเลย
เออ
เข้าข้างทางเลยนี่
เลยอย่าตามเลย
เข้าป่าเลย
มันไปได้ขนาดนั้นนะลุง เพราะว่าเราไม่ได้ไปใส่แบบไอ้ ซื้อเขาเรียกว่าที่เร่งอ่ะมันมีอีกนะ เออมันมีแบบ มอเตอร์ที่แบบเร่งอ่ะคันเร่งให้มันแรงขึ้นกว่าเดิม มันมีอยู่แต่ว่าเราไม่ได้ไปใส่ เราไม่ได้ไปไหนเราก็อยู่แถวๆนี้ปกติ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะไม่ได้ทักทายนะ
คุยกันไปทักทายกันไปเด้อค่ะ
FC ก็ทักทายกันไปเด้อนะคะจ้ะ
เดี๋ยวจะไปคุยกับ FC มันก็จะไม่ทัน เวลา เวลาไม่เคยคอยใคร
ไลฟ์นี้ให้ดู บรรยากาศ
เวลาไม่เคยคอยใครนะ เออลืมมาน้ำเต้ามาเอาน้ำเต้ามานึ่ง ครับเนาะ เจ้า อืมด้วยกันเลยค่ะ
น้ำเต้ากินแล้วมันเป็นยังไง
ก็เหมือนกินฟักทองอ่อนเลย
มันไม่ขมไม่อะไรใช่ไหม
อืม ก็หวาน
อ๋อ เออถ้าได้มันถ้าเจ้าได้เอามาลวกข่อยเผื่อเขาจะได้ชิม ว่าเขาจะไปทำน้ำพริกปลาร้า
ไปลืมกัน จะถือเอามาเอาแอนกินเนี่ย ฮะ
เราเห็นผักวันนี้แหละอืม
แซ่บ กินแซ่บ
มันอ่อนนะ เออ
เนี่ยขาพันนี้แหละทำกับข้าวอร่อย
อะไรนะ
ขาพันนี้ทำกับข้าวอร่อย
เออนี่แหละถึงบอกว่าย่าชี้สองต้นเด้อจะเอาไปเสียบย่าสองต้นเด้อจะเอาไปเสียบนี่
มันมีขาแคะ แบบขา
เอาตัวนี้
แคะ
เออนั่นแหละเพราะหน้าฝนแล้ว
เปลี่ยนเอาตัวนี้
ไปเสียบไว้ เอออยากได้อยู่
เดี๋ยวน้องออมจะรถเล่นมันนะ
มันเอาตัวนี้
คือเราลืมบอกให้เกส่งอันนั้นมาเนาะ ต้นผักหวาน ที่ว่าจะเอา ไม่เป็นไรแล้วเราปลูกริมๆทางนู้นน่ะ
อืม
เออ
กินเลย
นั่นแหละ ไปจะได้สร้างบ้านก็ได้กินนะเนาะ
ก็ไม่ได้สั่งเลย
ไม่ได้สั่งเลย เดี๋ยวมาคราวหน้าก่อนเด้อ
ย่าขาสุดเตียงเลย
เอาไปต้นเดียวพอนะ ต้นเดียวพอหรือสองต้นประกบกัน
เอ๊ะมาเฟดเอาละแม่คน
ละลายแช่น้ำเลย
เห็น
ถอยไม่เป็นก็เลย ลงอย่างเดียว
เมื่อกี้ไม่ได้บอกเมื่อกี้ลุงไม่ได้บอกถอยแบบไหนใช่ไหม อ่าเยอะอยู่ด้วยดิ
ไปเอานั่นมาของให้ปลูก
อืม
มะขามเปียกอร่อยอร่อย
อยู่ไหนอ่ะ
ฮะ
อยู่ไหน
ก็อยู่บ้านเจ้าไง
ไม่ได้เอามานะ
เออ แอน สารเพศบ้านเจ้าที่เอามะขามเปียกที่บ้านเจ้าอร่อยอร่อย
เอา โอ้โห ไม่ยอมบอกเลยว่าเองนะ <laughs> เราก็ ไอเราก็จ้า น้องฝนเนาะ งั้นเราชื่อฝนสองแล้วกัน
อะไร
บอกป้าแต่บ้านเขาเรียกแอน
ฮะ
ไม่รู้แอนไหนเราก็จ้า
กับคุยพูดถึง
เออ
มีดตั้งหลายเล่มเขาเอาไปกินมะม่วงมะอะไรกัน
เออนี่ไงย่าที่จะกลับบ้านนี่ย่าที่เอาผักหวานมาให้ค่อยเด้อ
ระหว่างจะเลย
มันไม่มี
เออ
เตี้ยมา
อะไร
ผักหวานนะที่คนจะเอาไปปลูก
อ๋อ
จะเอาต้นเล็กหรือจะเอาต้นใหญ่
ว่าผักหวาน
ต้นใหญ่ เออต้นใหญ่
เดี๋ยวบอกแม่ซี่สั่งแม่ซี่เลย
เอาบอกว่า
ไม่ก็เจ้าไปกับลุงไหม
ต้น หัว
เออก็เอาขึ้นรถมาเลย โอ้ ย่าไปหลายวันอยู่เนาะ
อาทิตย์หนึ่งเลย
เออเออไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนกลับมาค่อยเอามาก็ได้ไม่ได้รีบร้อน
เอากี่ต้นคะ
เอาสองต้นต้นใหญ่เอาสวยๆนะจ๊ะ
ได้ค่ะ
จ้า ต้นเท่าไหร่คะ
แอน
ต้นละ 250
ไม่ว่าไปเป็นเดือนผู้ใด
ฮะ
ค่ะ
เดือนหนึ่งเลยเหรอ
250จำปาดงน่ะ250นะคะ
ถ้าปลูกให้ก็300
ค่ะ
ป้านาบอกต้นละ20 บาท
เอา20 บาทต้นเล็ก
ของป้าดาน่ะ
อันนั้นของประดาอยู่บนรถนะ
ไม่อันนี้ถามจริงแล้วพูดเล่นนะ
เอาจริงก็
จริง
ต้นเท่าไหร่นะ
ที่เรา
นั่นไงต้นละ250ก็อยู่บนรถน่ะ
ไหน
เออ
จริงเหรอ
รถน่ะไปดูเอาในรถน่ะ
ก็ที่เราไปปลูกให้แม่ยุพินไง
ไม่เราไม่ได้ดูเราไม่ได้ไปวันนั้นเราเฝ้าโดม
250 อ๋อ
เดี๋ยวดูที่รถน่ะเด้ใน
เราไม่เห็น
ดูที่รถน่ะ
รถน่ะ
โอเคเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
มันมีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ไงไซส์ใหญ่นี่คือพร้อมโตแล้ว
เออ ไม่นึกว่าจะผลพูดเล่น
ไซส์ใหญ่เนี่ยคือไซส์ใหญ่เนี่ยพูดอย่างนี้
จริงเหรอ
จริง
เลย
อ๋อ
ไซส์เล็กก็
มันประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่
ไซใหญ่นะปลูกปีเดียวได้กิน
แล้ว
เออเดี๋ยวสว่างก่อนเดี๋ยว
ไซส์เล็กก็คืออนุบาลอยู่
มันจะปลูกกันมะม่วงนั่นแหละต้นใหญ่มันยังเลย
เอออันนี้ไซส์ใหญ่คือมันโตแล้วใช่ไหม
เออคือมันโตแล้ว
สุดยอด
ซื้อต้นใหญ่มันได้กินเร็วนะ
โอเคจะได้กินเร็วไม่ใช่เร็วนะ <laughs> เออเอาต้นใหญ่นั่นละ
แต่ของค่อยนะเอาอนุบาลเพราะว่าอะไรเอามาประคบประหงมเอาจะได้
อืม อืม
หลายต้นนะ
มันยังเบากว่าดิ
อืม
ของยังหนักกว่า
หนักเออหนักกว่า
เพราะว่า ค่อยซื้อ 80 บาท
มัน ได้
อืม
เบาบาท
ซื้อ 80 บาทได้สี่ต้น
มีลำไยคู่ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้เออ
ถ้าซื้อต้นใหญ่ก็250
ผักหวานป่า
มันก็ได้ต้นเดียว
ผักหวานป่ามันอร่อยนะ ที่อยู่โกกๆน่ะที่แม่ดามนี่น่ะ
ของครัวเด้ของป้าเนี่ยแตกยอดเลยนี่ข้างในห้องนี่
อร่อย
ห้องครัวเนี่ยแตกยอดหมดแล้ว
อืม
ที่ปลูกรอบก่อนนั่นบอก
ปลูกอันปลูกปีที่แล้ว
ก็นั่นแหละ
ปลูกรอบปีที่แล้วแตกยอดหมดแล้ว
โอ้ย
อันนั้นพักแก
ป้าท้ายบ้านเสร็จแล้วจ้า
ย่าอยากได้มะขามเปียก
มะขามเปียกที่ไหน
กบกรอบ
กกอกก็ไม่ได้เอามาแล้วอยู่กกอก
ก็ว่าอยู่นี่มีก็ไม่
ตัวอายุเรื่องนั้นเดซ่ะเบิร์ระบาดแต่อันนั้นนะ
ว่าอยู่นี่มีก็ไม่เอามาแล้ว
เอามานะ
เอา
บอกไปบ้าน
เดี๋ยวค่อยขึ้นไปเอาให้
เหลืออยู่ไหม
เอาเออป้าไทยบ้านมี
เดี๋ยวขึ้นไปเอาให้
แม่ของป้าดาได้อยู่ของป้าดาไป
โอ้ป้าดามีป้าดามี
ของป้าดามีอยู่เดี๋ยวขึ้นไปเอามา
หาไปค่ะ
เออเออ
ให้
ของป้าดาได้อยู่
มีไม่ใช่ได้
แต่เขาอยากได้มะขามเปรี้ยวจี๊
เดินแหม
จากกกอก
ไปล่างให้เขาเมื่อ
โอ้ยอันนั้นเปรี้ยวจริงเลย
เออ
เปรี้ยวจริงๆเลยที่กกอก
ก็เมื่อกี้เดี๋ยว
เหรอ
อืม
จะเสร็จแล้ว
อยากได้ตอนนี้เลยนะ
หืม
อยากได้ตอนนี้
อยากได้ตอนนี้เลยเอา
ไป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 
ให้แอนไป
ไปเขาอยากได้ตอนนี้
เอออันนี้เราก็เก็บแยกไว้ต่างหากนะ
ถ้าอย่างนั้นมันจะไม่เสร็จสักอย่าง
ม้วนหนึ่ง
เราไม่ทิ้งเราจะเอาใส่ถุงไว้
เออไปไปเอาถุงมาใส่ดิ
ไม่ได้ว่าแล้วที่
เอามานอนอยู่
ตื่นมาในโทรศัพท์มีรับเหรอคะ เพราะมันอะไร นอน มันฉันไม่นอน อือ ทำไมไม่นอน มึงมาทำเนี่ยเดี๋ยวแอนจะเลี้ยง อือ
มีแต่ลมมันหนอมันก็กิ่งพลิกไปพลิกมา
มา
คนขี้หอ
คือคอยแล้วตื่นเช้ามา ตื่นมาจะกินขนมค่อยเหรอ
ที่แบบ ที่เราทำมันไม่ดี
หิวข้าวเต้หิว
ว่าอากาศ
แล้วเราเห็นว่าลมมาเลยบอกตอนนี้
ข้าวเต้
เนี่ย
เย็นหนาว
โหเอาแล้วแต่อันนั้นแต่ตรงนี้น่ะก็เรียกหามา ห่มผ้า
อ้าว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  อะไรนี่
ว่าจะเก็บไง
โอ้
เองห่มผ้า ที่เขาลงรถ
เออยกไปงั้นก็ได้ เอาไปเอาอย่าบอกเราไปใส่ในป่า
ไปไว้ตรงไหนล่ะ
หืม
ไปไว้ตรงไหนล่ะ
พอดีได้มะม่วงบ้านป้าอ้วนมาใส่ปลาข้าวพ่อ
เราจะเอาไปไว้ตรงไหนล่ะ
ลงจาก
ใส่ข้าวอะไรอยู่ไหนข้าวนี่สุกแล้ว
เอ้า มันสลุตัวนี้
เออข้าวกับบ้านค่อยก็จะ
อืม
เอารถสกูตเตอร์ลงมาได้ไหม แม่เอากาแฟกับเพื่อนคอยนะเด้อ ใช่ที่แม่ก็รู้ว่าอยู่ตรงไหน
เก็บงานเก็บงาน
ลูกตานะบอก
ลืมไปเก็บขยะเลย
อยู่ไหนของเจ้าน่ะ
ป้าดาไปเอานั้นให้เขาก่อนไป
อยู่ที่อยู่
อยู่ที่
เย็นแล้วก็มะขามกระดาษจะไปเอาบ่
เออ เดี๋ยว มะขามมันไม่มี ยกถุงมาเลยนะไอ้นี่ด้วยเนี่ย
ฮะ
มันอยู่ในถุงอะยกมาเลย
ไม่ต้องเอาอันนั้นน่ะมันแกให้อยู่
อ๋อ พี่พลใส่นี่ด้วยเหรอ ใส่เลย
ใส่เลยค่ะ
เร็วๆก่อนหลับมาคนละค่อยออก เหงียลอยแล้ว
ฮะ
นั่นนี่คือเสียงว่างมันดี
แล้วเหรอ
หนี
อีหยัง
ว่า
บอกยอดละ
เป็นหยัง
นี่เขียงนี้เอาได้นะ
ค่อยซอยหอมทานะ
เนี่ย
เอาแล้วเดี๋ยวได้นี่ ล้วนนะแม่
เออ
ล้วนเลยเสร็จแล้ว
เราก็ว่างอยู่
ย่าบอกเอาแค่นี้
เอาเหรอ
เอาแค่
อันนี้ อันนี้ทอดเหรอวะ
เอาแค่นั้นก็ได้พอแล้ว
เออล้วนเลยล้วนแล้วก็ปรุงเลย เสร็จแล้ว
แซ่บแล้วค่อยปรุงลาบ
เดี๋ยวเลียมือคัก
น้ำตาไหลเออได้เลียมือเลยแหละ
รถไถ ยุ่งเลย ก็เห็นเขาแบบสินค้าที่ก็ดี มาทานเขาใส่ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านเลยนะคะ
เป็นหมู ฝนตก
ฝนตกนะมันเกิด
อืม
ตกจนว่า
ตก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  ที่จะปลูกใส่
ทำนี่บอตอนก่อน
อ๋อต้ม
ไม่ได้นะ
มักจากเปิดนะแซ่บนะ เอามาประจำก็มีแต่พริกไทย
พริกไทยผงไง
หมักเลยเธอน่ะไม่ต้องตามให้หมักเลย
หมักเลย
หมักแล้วก็ท อดเลย
เมื่อวานนี่รอปี
ขนาด 300 จริง
ใครลืมใส่
ที่แข่งกับอัน คนเก็บของ เมื่อวานนี่นั่งกินข้าวอยู่ที่เราก็สั่งให้ เราตั้งทางอีหลีอีหลอแหล่เลย
เอาก็นั่นแล้วค่ะว่ายังมันไปเห็นมาพี่เลย
แม่เพิ่นก็ยังว่าอ้าว่ะลูกไผ่ว่าดักตี คือเหตุใดคือเหตุอะไร ไม่รู้เรื่อง
มาเด้อใครจะแกงหน่อไม้เนาะย่าที่บอกจะแกงหน่อไม้ก็หมดแล้ว เมนูนอก
ทำอะไรจ๊ะ
แก
ว้าย อันนี้เราขอเด็ดเลย
เด็ดเลยค่ะ
เออ
เพราะว่า จะคั่วแล้วถ้าเตาว่าง
อืม จะเด็ดนี้
โอ้ย อันนี้มันสุกแล้วเอาไว้ทำไม ไม่เคยทำให้กับข้าวหรือเปล่า
อะไรสุก
เตา
เอาไว้ในซึ้งแล้วนะ
อันนี้ก็จะเป็นพริกนะคะ
ฮะ
อันนี้จะเป็นพริกบ้านนะโอ้โหน่ากินมากเลย
มันสุกแล้วเหรอ
มันสุกอยู่เหรอคะ
พริกบ้าน
มันหมดมันงวดเตานึงแล้วนะค่ะ ดูดิ มันจะได้นึ่งผัก นะ
เบิ่งดูแอนมันสุกอยู่เหรอ
เดี๋ยวหัวเราะ ไม่
นั่น
ผ่านไม่ได้ผ่านตรงนั้น
บ้าแล้ว
เขียว
มันร่วนแล้ว
นี่ไ
เอ๊ะคนขายหมูนี่เขาเงียบเนาะ
ไม่ ถ้าใช้บ้านมันผ่านนะมันแบบผ่านอย่างเดียวนะเตาอย่างเดียวนะมันก็
อ๋อ เมื่อกี้เสียงสั่นเลย
ถ้าป้ามันไม่ได้แช่ช่องฟิตนะมันสุกอยู่แล้วล่ะ
ปลาไม่ได้แช่ช่องฟิตเลย
มันสุกแล้วแหละ
ไอ้นี่แล้วก็จะนึ่งผัก
โอ้สุดยอดเลย
เนี่ยโอ้โหจนน้ำแห้งแล้ววะเนี่ย
เดี๋ยวผ่าน
จะนึ่งไงผักเค็ม เนี่ยไม่ได้นึ่งผักเนี่ยโอ้ยเราจะนึ่งปลากินสุกนึ่งเตาเล็กๆ
ต่อเตาอีกก็ได้จ้า
เตาเขาไม่มี
เตามันก็ขาดหมดแล้วน่ะ
ชอบ
ข้าว
เอาเตาแก๊สลงมาอีกไหม
ของป้าดาบอก
เออ
รอคนขายข้าว
จะได้ไม่ต้องรอใคร
ดำยังไง เป็นเดือนที่ เอาคนนึ่งเอาผักเอาเตานี้นึ่งเอาอู้กว่าจะสุกนึ่งปลา เออ
กับข้าวสุกแล้วใช่ไหมเอามา
แอนมากๆ
สุกแล้วแต่ย่าเขายังไม่รู้ที่อะไรอะ
เอาแนวสวยข้าว
อะไรอะ
ลงไม่ค่อยมันค่อยมา
หวายข้าวอะ เขาต้องเอา
กระด้าง
ย่าเขายังไม่เอา
มาอยู่
ขึ้นมาลืมเขาก็ไปเอา
ก็จะลืมข้าวเรา
อะไรเขา ไปเข้าห้องน้ำ
ค่อยว่าต้องอาบน้ำ
ยังไม่ทำอะไรยังไม่ทำอะไร
เยี่ยม
อ้าว แต่ละดูลูกเจ้าไปทำกล้องเจ้าดิ
เอามาทำไม
นั่นน่ะ
เปรี้ยว
เขารู้ด้วยนะว่าเป็น ล้องเจ้า
มันรู้กล้องนั้นบอก
กล้องนี่เหรอ
เขาจะหาของ
เอาหาคนล้าง มาหาสาวก็ยังไม่เจอ เมื่อวานน่ะ ป้าดา
โคกน้อยนะอาม่าเราก็
พวกน้อยบอก
อาม่าเรา
โคกกระสากค่อยไปหาไม่เจอหาสากเลย
แม่เตอร์น่ะโคกอันนั้นน่ะโคกหินน่ะยูเตอร์
เออมันเปลี่ยน เปิดแล้ว
โคกหินน่ะยูเตอร์น่ะนะ
ตัวนี้
มีตัวแอดนะ ป้าในบ้านเอาถุงรุ่นนี้บรุ่นรุ่นเด้อ
ถุงไม่ได้มาของเนี่ย
มาเอาถุงโน้นไปนี้ก็ได้เอาน้อยไปนี้ก็
เยอะแล้ว โอ้ โอ้
อ้าวหันเน โยติกาบันวันแรงคนมาบอนพระองค์หน้าข้าพญาเพื่องละข้องบานผู้ปาริกินทานขอระยามยิ่งใหญ่ ย่อถวยไทยในสถานแห่งนี้บ่มีเสาเก่ามองมีตะมวนพี่น้องมวนพี่น้องของเฮาผู้สุคนนรชนผู้มาหาเบิงเพิงพระบารมีใดไทยเฮาผู้โยไตลมฟ้าปงสถานมานั่นแล้วนั่นแล้วย่อไทยสวยโพ